สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอ Phetyont เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีรถเล็กๆนะครับ Eco Car แบรนด์ Honda มานำเสนอหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งมาถึงร้านเราเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับได้เป็น Honda Brio Amaze นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่าในราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และไมล์คันนี้อยู่เพียง สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าใช้งานนะครับ เป็นแบรนด์แข็งอย่าง Honda ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้เป็น Eco Car ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังหาอยู่นะครับ ต้องถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Brio Amaze คันนี้นะครับ สาวๆ น่าจะชอบนะสำหรับคันนี้รถเล็กๆ พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานในตัวเมืองดีประหยัดน้ำมันนะครับ รถสวยมากเนาะ คันนี้นะครับก็กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ Honda อยู่ตรงกลางสวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับ คันนี้นะครับตรงกันชนเป็นแบบรังผึ้งสวยงามนะครับ ดีไซน์ถือว่าสวยหรูนะครับ แล้วก็น่าใช้งานนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ ช่วงล่างค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับล้อนะครับล้ออลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ ตัวยางนะครับเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ สัปดาห์ที่สองนะครับ ยางใหม่นะครับร่องลึกๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ น่าจะเป็นยางติดมากับตัวรถเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ ไฟเลี้ยวเนาะติดมาที่ด้านข้างตัวรถทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับ ตัว V เนาะกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็อ่ามือจับนะครับ คันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูความสดความเดิมความใหม่ของตัวรถคันนี้หน่อยเนาะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ถือว่าน่าใช้งานมากนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาเลยนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ ที่อ่าผมนะครับ ไอ Phetyont นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับอ่ะคันนี้นะครับ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้ก็ติดอ่าสปอยเลอร์นะครับ มาด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ชุดโคมไฟหลังนะครับ ดีไซน์สวยงามเข้ากับตัวรถนะครับ สวยมากนะคันนี้เนาะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผมเปิดฝาท้ายนะครับ ดูกันหน่อยนะครับ ภายในนะครับ ก็ค่อนข้างเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยนะครับอ่ะ ตัวนะครับข้างๆนะครับ เดิมนะครับ รอยเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลย นะครับ ยางอะไหล่นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบหมดเลยนะครับรถไม่มีชนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ น่าใช้งานมาก นะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ มีไล่ฝ้านะครับ ตัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยขยับ นะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ จากโรงงานเลย นะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ รอยซีลต่างๆก็เดิมนะครับ เล็บจิกเข้านะครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่อ่อนไม่แข็งจนเกินไปนะครับรถดีนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ใครสนใจเนาะโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเช่นเดิม นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับ คันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เนาะมีหลุดมาหนึ่งคันเป็น Eco Car แบรนด์ Honda นะครับ มีคันเดียวด้วยนะครับ ในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้เนาะ มาเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันหน่อยนะครับ โอเคนะครับ คันนี้นะครับอ่าสีนะครับก็จะเป็นโทนดำล้วนนะครับ ออกทรงสปอร์ตนะครับภายในนะมาเริ่มกันที่ประตูกันก่อนเลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ เป็นระบบ central lock นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วกันนะครับคันนี้ อ่าเครื่องดีนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้า นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถปรับเสียงลดเสียงเครื่องเล่นอ่าวิทยุซีดีได้นะครับ เรือนไมล์นะครับ ออกทรงสปอร์ตนะครับ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด โลนะครับ ไมล์แท้เดิมนะครับ จากโรงงาน นะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ ตรวจเช็คได้นะครับ แล้วก็คอนโซลเป็นสีดำนะครับ แอร์นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ชุดเครื่องเล่นวิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แอร์คันนี้เป็นออโต้นะครับ แอร์คันนี้เป็นออโต้นะครับ มีช่องอ่าเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ด้านล่างนะครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่ามีช่องชาร์จไฟให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หัวเป็นอ่าแบบเป็นหนัง นะครับ เป็นหนังสวยงามนะครับสำหรับคันนี้เนาะ เบาะนะครับเลอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นรถใหม่เนาะ เป็นรถใหม่ที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ดีไซน์เป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับ ดูจะเป็นสัดส่วนอ่าเป็นรูปคนเลยนะครับ ตัวนี้นะ เป็นเบาะผ้าดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ เบาะก็ไม่ใหม่เลย นะครับ ไม่มีร่องรอยของรอยฉีกรอยขาดนะครับ รอยตะเข็บเดิมหมดนะครับ สองฝั่งเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ อ่าเบาะ ฝั่งคนนั่งซ้อนก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะผ้า นะครับมีที่พักแขนนะครับวางแก้วได้สองใบนะครับเบาะผ้าก็เดิมๆเลย นะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ก็จะสวยกริ๊กเลยนะครับสำหรับคันนี้ ก็จะดูใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่อยู่แล้วเนาะคันนี้ก็ใหม่น้อยด้วยนะครับน่าใช้งานนะครับและที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ Honda นะครับเป็นแบรนด์หลักเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะใครที่กำลังหาอยู่นะครับ Eco Car แบรนด์ Honda นะครับมีแล้วหนึ่งคันนะครับเป็น Honda Brio Amaze นะครับสำหรับคันนี้สวยมากนะครับใหม่น้อยพร้อมใช้งานนะมาเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับมี เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์นะครับแห้งสนิทนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับแบตเตอรี่ใหม่ๆพร้อมใช้งานสตาร์ททีเดียวติดนะครับคันนี้สวยมากนะครับคันนี้สวยมาก นะครับ ตัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีการขยับเลยนะครับไม่มีการขยับเลยนะครับอันนี้มันเปื้อนนะครับไม่ได้รอยขยับอ่ะ เพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะนี่นะครับตัวน็อตเดิมนะฮะ เดิมเลยนะครับน็อตเดิมๆรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับแท้ๆจากโรงงานเลยนะครับพร้อมใช้งานคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้นะครับใครที่หาอยู่นะครับ Eco Car แบรนด์ Honda นะครับมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับใหม่น้อยๆด้วยแถมราคานะครับถูกลงมากว่าแสนสองแสนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับน่าใช้งานจริงๆนะครับใครสนใจนะครับโทรมาเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับคันนี้จอดอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ